พวกผมมาจากทีม Health Shake นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโมเดล AI เกี่ยวกับไร่เหมือนจันทร์นะครับ ที่มีชื่อว่า Plant It แต่ว่าเป็นเกม Application for Planting นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า เริ่มต้นที่ทีมของพวกเราก่อนนะครับ ทีมของเราพวกเรามีทั้งหมด 3 คนนะครับ โดยเริ่มต้นที่วิทยวัฒน์นะครับ ก็จะมีถนัดทางด้าน Programming Language นะครับ ก็จะเป็น Dart Python C++ HTML CSS JavaScript นะครับ และ Field AI ที่เคยทำก็จะเป็นพวก Classification แล้วก็มี Hidden Markov STML นะครับ ประมาณนี้ คนถัดไปก็จะเป็นMrs. นภัสรานะครับอัศวะเลิศศักดิ์นะครับ ก็จะมีถนัดในด้านของ Python C++ HTML CSS JavaScript เหมือนกัน และในส่วนของ AI ก็จะเป็นโมเดลของ Classification และ Regression Model นะครับ และนภัสราก็ยังถนัดในด้านของ IoT นะครับ ในเรื่องของตัว Microcontroller ตัว Programming ของ Microcontroller นะครับ และในส่วนของคนสุดท้ายนะครับมิสเตอร์กรวิศวรรณนะครับ ก็ถนัดในด้านของ Python และ C++ Field AI ที่ถนัดนะครับเป็น classification model ของ sklearn แล้วก็ถนัดด้าน IoT เหมือนกันนะครับกลุ่มของพวกผมนะครับได้เล็งเห็นปัญหาของไร่เหมือนจันทร์นะครับ ที่มีทั้งหมดทั้ง 4 อย่างนะครับ ที่จะมีที่ AI ยากและซับซ้อนต่อการเผยแพร่นะครับ ไม่สามารถควบคุมและคาดการณ์การผลิตของทรัพยากรได้ผลผลิตสารอินทรีย์ไม่สวยงามเท่าสารเคมี แล้วก็ไม่สามารถวางแผนปลูกได้แม่นยำนะครับ เนื่องจากสภาพอากาศครับ โดยทีมของเราพวกเราก็จะเสนอเป็นเกมแอปพลิเคชันนะครับ ที่มีชื่อว่า Plant It นะครับครับ Plant It ก็จะเป็นเกมแนวปลูกต้นไม้นะครับ แนวปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ โดยก็จะมีระบบทั่วไปนะครับ เป็นระบบล็อกอินมาถึงในหน้านี้นะครับ หน้า select page จะเป็นการเลือกสถานที่ที่เราต้องการจะปลูกต้นไม้จริง ๆ นะครับ โดยสถานที่เหล่านี้ก็จะเป็นสถานที่ที่ดีลกับทางแอปไว้นะครับ ก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นไร่เหมือนจันทร์ทั้งหมดนะครับ ที่เราสมมติขึ้นมานะครับ ก็คือกดไปที่ไร่เหมือนจันทร์ถ้าเราต้องการปลูกที่ไร่เหมือนจันทร์นะครับ หรือเราสามารถเลือกได้จาก แผนที่ก็ได้นะครับ ที่ใกล้เคียงก็ตัวนี้ก็จะทำเป็นแอปพลิเคชันนะครับครับ ก็มาที่ไร่เหมือนจันทร์เสร็จเราก็จะมาเลือกผักเลือกผลไม้ที่เราต้องการปลูกนะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็นเมลอนนะครับ ครับพอเข้ามาเสร็จเราก็จะเริ่มปลูกแต่เป็นเมล็ดเลยนะครับ เสร็จแล้ว ในส่วนของ AI ก็จะมาช่วยในตอนนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้นภัสราแนะนำต่อนะครับ ในส่วนถัดไป และส่วนอื่นๆก็จะเป็นระบบ Member นะครับ ที่จะใช้ในอนาคตที่จะทำให้ ช่วยในเรื่องของ การโปรโมทหรือว่าการท่องเที่ยวในไร่เหมือนจันทร์หรือว่าไร่อื่นๆที่มาอยู่ในแอปของเรานะครับครับ ก็ในส่วนของเกมแอปพลิเคชันก็จะมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปส่วนของ AI ต่อเลยครับ
เราเกิดแนวคิดที่จะพัฒนาเป็นปัญญาประดิษฐ์นะคะ เราจะแบ่ง โมเดล AI ของเราเป็น 3 โมเดลนะคะ โมเดลแรกคือโมเดล recommendation model ค่ะ จะเป็นโมเดลที่แนะนำการปลูกแก่ผู้เล่นค่ะ ที่จะบอกพวกข้อมูลสภาพแวดล้อม พร้อมทั้งเกณฑ์ที่เหมาะสมในการปลูกพืชค่ะ เช่นพวกค่าความชื้น อุณหภูมิ ค่า pH หรือว่าปริมาณน้ำที่ให้ หรือว่าสภาพแวดล้อมอื่น ๆ ในโรงเพาะปลูกค่ะ เพื่อที่ผู้เล่นจะได้ทราบแล้วก็สามารถให้คำสั่งไปยังอุปกรณ์ที่แปลงเพาะปลูกได้ค่ะ แล้วก็วิธีนี้เราจะสามารถควบคุมการเจริญเติบโตของพืชตามสภาพอากาศที่ไม่แน่นอนได้ค่ะ ค่ะ สไลด์ถัดไปนี้ก็คือโมเดล classification model ค่ะ คือโมเดลสำหรับการประมวลผลภาพเราจะใช้ image processing ซึ่งทำการเก็บข้อมูลภาพเมลอน แล้วก็นำไปประมวลผลประเมินคุณภาพของลูกเมลอนค่ะ เพื่อให้ผู้เล่นได้ทราบว่า ลูกเมลอนหรือว่าผลผลิตของตนเองอยู่ที่คุณภาพระดับไหน แล้วก็จะเป็นข้อมูลให้กับโมเดลแรกในการ พัฒนาโมเดลแรกในการแนะนำวิธีการปลูกเบื้องต้นได้ด้วยค่ะ โมเดลสุดท้ายนะคะ โมเดลที่ 3 หรือ prediction model จะเป็นโมเดลที่รวบรวมข้อมูลทั้งหมดค่ะ ทั้งคำสั่งผู้เล่น สภาพแวดล้อม ข้อมูลที่ได้จากโมเดลแรกและก็โมเดลที่ 2 ค่ะ เพื่อที่จะนำไปประมวลผลหาวิธีปลูกที่ดีที่สุด เราจะได้วิธีปลูกที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ดีที่ได้ผลผลิตที่ดีที่สุดจากโมเดลนี้นะคะ แล้วก็อีกทั้งเราจะทำให้ได้ฐานข้อมูลจำนวนมากค่ะ ถ้ายิ่งข้อมูลมากเท่าไหร่ โมเดลก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเราจึงใช้ข้อมูลจากผู้เล่นนำมาใช้พัฒนาโมเดลของเราค่ะ